อ่ะเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะคะ เซฟขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ของทางเรากันก่อนเลยนะ ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับเติมในส่วนของ CookieRunKingdom คุกกี้รันโอเวอร์เบกและเกมมือถืออื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ รับประกันความปลอดภัยทุกขั้นตอนในการเติมเลยนะคะ สามารถตรวจสอบราคาแพ็คต่างๆ ได้ที่ Facebook ด้านล่างเซฟทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะ ตรง description ด้านล่างเลยนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามกันได้ค่ะ ทาง Line ก็ได้เช่นกันนะ ตอนนี้นะคะราคาแพ็คเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ยิ่งลดราคาจัดเต็มจัดหนักขึ้นไปอีกนะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าราคาถูกปลอดภัยนะคะ เติมอย่างรวดเร็วต้อง CookieLand Shop เท่านั้นค่ะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเนาะ เพราะว่านะคะหลังจากที่เราเนี่ยจัดบิสกิตกันไปแล้วนะคะ ซึ่งบอกเลยว่า buff บิสกิตเนี่ยมีผลมากๆเลย ฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนอย่าลืมนะคะ เราใส่บิสกิตอะไรไปแล้วเนี่ยผลนะคะที่ใส่ไปเนี่ยมันจะเอฟเฟกต์นะคะต่อ buff ที่ได้รับด้วยนั่นเองทุกคน เอาล่ะนะคะ ก็วันนี้เซฟถือโอกาสได้มาลองนะคะสี่สถานะนะคะที่เป็นความเร็วโจมตีหมดเลยก็คือตีบอสแบบจุกๆนะคะทุกคน อันนี้นะคะก็คือเราจะได้รับนะคะผ้าคลุมลงอยู่แล้วนะคะ ซึ่งนะคะในทีมนี้ตัวที่ผ้าคลุมจะ drop ลงก็คือตัวของแคมเร่ค่ะ แล้วก็ตัวของทวิสลี่ นะคะอ่าเราเช็คก่อนขั้นตอนแรกนะคะ เช็คที่ท็อปปิ้งก่อนเลยค่ะ ความเร็วโจมตีนะคะเท่าไหร่เนาะ อ่าโอเคค่ะทวิสลี่นะคะมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เป็นคลิล้วน โอเคนะคะ ความเร็วโจมตีเนาะของตัวของมิชฮอกนะคะ แล้วก็อ่าความเร็วโจมตีนะคะของแคมเร่ค่ะ ก็จะมีทวิสลี่แคมเร่ที่มาเป็นอันดับหนึ่งและสอง อ่าอันนี้นะคะตัวของชูครีมของเรานั่นเอง ต่อมาค่ะให้เรานะคะไปเช็คนะคะที่ตัวของคุกกี้แต่ละตัวเลยนะคะ อย่าลืมนะคะมันมีผลจริงๆทุกคนเพราะว่าเซฟเนี่ยกรณีนี้นะคะไม่ได้สังเกตเนาะแต่พอกลับไปสังเกตเนี่ยจะเห็นว่า buff ผ้าคลุมเนี่ยมันลงที่ตัวของมัดแลนแทนที่จะลงของทวิสลี่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเมื่อผิดจุดประสงค์นะคะเราก็เลยจะต้องทำการเปลี่ยนท็อปปิ้งหรือหาท็อปปิ้งที่ทำให้ buff ตรงนี้มันเพิ่มขึ้น สามารถดูจากตรงไหนได้บ้างนะคะ สามารถกดตรงนี้เลยทุกคนอ่ะเมื่อกี้นะคะย้อนกลับไปก่อนอ่ากดที่ดูข้อมูลนะคะรายละเอียดคุกกี้มันจะ run ให้แค่ห้าตัวทุกคนมันจะไม่ run ทั้งเจ็ดสิบกว่าตัวนะคะ เรามาไล่เช็คตรงนี้ได้เลยอ่าอย่างแรกเลยค่ะ นี่ค่ะเช็คตรงข้อมูลนะคะ buff ที่ใช้งาน มันจะเขียนให้เห็นนะคะว่ามี buff ใช้บิสกิตและ buff ใช้ท็อปปิ้งซึ่งตรงนี้นะคะสามารถดูได้เลยว่าความเร็วโจมตีเท่าไหร่ รวมกับความเร็วโจมตีที่ได้จากท็อปปิ้งนะคะ อันนี้รวมกันแล้วเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นะคะจุด ปุ๊บปุ๊บจุดห้านะคะ ยี่สิบจุดห้า เอาความเร็วโจมตี โอเค ทุกคน cool time ตรงนี้นะคะ สามารถสังเกตได้ อ่ะ เรามาเช็คของทวิสลี่กันค่ะ อันนี้คือเซฟเปลี่ยนท็อปปิ้งแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้เซฟยังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ อ่ะ พอเช็คปุ๊บจากบิสกิตได้พลังโจมตีเท่าไหร่ พลังชีวิตเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้พลังโจมตีจะน้อยลงเนาะ เพราะเซฟเปลี่ยนท็อปปิ้งใหม่แล้วก็ไอที่อัปเกรดเลเวลเนี่ยน้อยลงพอดี อ่า นะคะ นี่ปุ๊บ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 ความเร็วโจมตีนะคะ สิบสามจุดเก้า อันนี้ความเร็วโจมตีอีก สิบสามจุดสอง นะคะ รวมกันเนี่ยเป็น ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ถือว่าค่อนข้างเยอะเลย อ่า นะคะ แล้วก็มาเช็คค่ะ แคมเมเร่ไม่ต้องสงสัยค่ะ ก็คือเต็งโผแน่นอนนะคะ พลังโจมตีเซฟอัพตันเนาะ ก็คือ ยี่สิบ ของ Legendary พลังชีวิตเราไม่ซีเรียสเท่าไหร่ อ่า ความเร็วโจมตีค่ะ สิบเก้า เนาะ อันนี้ สิบสี่จุดห้า นะคะ รวมกันก็คือทะลุ สามสิบ ไปแหละนะคะ ถือว่าได้รับผ้าคลุมเนาะ ถ้าเราจะแก้ปัญหานะคะ การปัญหาตัวอื่น อ่ะ เช็คได้เลย โอเค ไม่มีความเร็วโจมตี โอเค ตัวที่กังวลนะคะ ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เช็คปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค เรียบร้อยนะคะซิพยายามทำ cool time มันเยอะๆ เราจะได้วนมาไวๆ อ่ะ โอเคค่ะ เมื่อเช็คเรียบร้อยแล้วนะคะ checklist พร้อม ปึ้ง ไปเริ่มดูกันได้เลยค่ะ ในเกมนะคะ เราจะสามารถดูได้เนอะว่าตัวไหนที่ได้รับ buff นกหวีด และนะคะ ในส่วนของ buff ผ้าคลุมค่ะ โอเค ถูกต้องนะคะ อ่ะ เรากด pause ไว้ก่อนก็ได้เนาะ กด อ่า กดตามลำดับที่ควรจะเป็นนะ แล้วกด pause ไว้ค่ะ และเช็คตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่าตัวไหนได้รับนกหวีด โอเค ทวิสลี่นกหวีดนะคะ ตัวของแคมเมเล่นกหวีด อ่ะ โอเค ต่อค่ะ ไปต่อเลย อ่า ตรงนี้ค่ะ จะถ้าตัวไหนได้รับ buff เสื้อคลุมนะคะ มันจะให้เห็นนะคะ ชัดเจนในส่วนของความเร็วโจมตี ซึ่งโอเคค่ะ อ่า มาแลนหนึ่งอัน ทวิสลี่สองนะคะ มิ้นหนึ่งนะคะ แคมเมเล่สอง โอเค อันนี้หนึ่งอัน โอเค ถือว่าได้รับ buff ที่ถูกต้อง จากนั้นก็ลองเล่นดูได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็กดตาม step เดิมกันได้เลยนะ โอ้ยเซฟเผลอกดทวิสลี่ไปที่จริงไม่ต้องกดทวิสลี่ก็ได้นะทุกคน อันนี้คือเซฟแบบมือลั่นนะคะ ที่จริงถ้าไม่กดเนี่ยได้เยอะกว่านี้อีกนะ ปึ๊บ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  อันนี้นะคะถือว่าจะทดลองด้วยว่าถ้าเกิดเป็นอ่า candy สามสิบของมัดแลนเนี่ยจะช่วยได้เยอะไหมนะคะ ไว้เสียดายกดไม่ทันนะอีกรอบหนึ่ง อ่าอันนี้นะคะก็คือเด้งไป พันสองร้อย เลยทุกคน พันสองร้อย นี้จากอะไรบ้างนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะจากบิสกิตนะคะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องเพิ่มในส่วนของบิสกิตในส่วนของ up level นะ ให้ทุกตัวเนี่ยเลเวลตันหมดเลย เพราะว่ามันจะช่วยนะคะทำให้พลังโจมตีเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะ ประมาณนึงเนาะเผื่อๆชูครีมเนี่ยเราอาจจะใช้แค่คีล้วนนะคะ ทั้งหมดเลยก็ได้ แล้วพลังโจมตีก็ไปอาศัยที่บิสกิตแทนก็ได้นะคะ อันนี้ damage พันสอง นะคะ พันสองร้อย ล้านนะคะอ่าตัวที่จะเป็น damage ชูโรงให้เรานะคะ ก็จะมีทวิสลี่กับตัวของแคมเมเร่ค่ะ อันนี้เซฟก็อัพดาวมาให้น้องด้วยนะคะ จากตอนแรกเซฟตีประมาณ เก้าร้อย นะคะ แปดเก้าร้อย เนาะ ก็ทำบิสกิตขึ้นมานะคะอ่าทำบิสกิตของแคมแคมเมเร่แค่ตัวเดียว โอเค ขึ้นมาพันหนึ่งปุ๊บนะคะ พอทำมัดแลนเพิ่มนะคะ ตรงนี้เนี่ยอาจจะทะลุเกือบ สองพัน เลยก็เป็นได้ แต่ว่าของเซฟเนี่ย buff ต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวของบิสกิตของเซฟที่ยังไม่พร้อม แล้วก็ยังไม่ได้ ห้า ดาวรุ้งขนาดนี้นะคะ ก็เลยได้แค่ พันสองร้อย เนาะทุกคน แต่ถือว่าสามารถนะคะนำไปเล่นกันได้ หรือถ้าเกิดใครอยากดูว่าเซฟจะ run through ยังไงนะคะ เวลาเล่นเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ สมบัตินะคะ แล้วก็นาฬิกาเนาะทุกคนนะคะอ่าที่เห็นนะคะ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรีบกดเลยค่ะ อยากจะบอกว่ามินช็อคถ้าความเร็วโจมตีมากกว่านี้ได้ หรือว่าในส่วนของคูทามากกว่านี้เนี่ยจะดีมากเลยเนาะ แคมมูเร่เช่นกันค่ะ แต่แคมมูเร่เซฟได้เท่านี้จริงๆทุกคน อันนี้คือ step นะคะ ไอ้ทำมาแรกครูทำไปกว่านี้ก็อาจจะดีเนาะ เออ อาจจะได้ buff buff ให้กับแคมเมเร่ได้ได้เร็วๆขึ้นอะไรอย่างงี้ โอเค ฟึบฟึบฟึบ โอเคค่ะ ตรงนี้เราได้รับ buff นะคะ ความเสียหายเนี่ยสองพอดีเลย อ่าเมื่อกี้นะคะอยู่ที่พันสองเนาะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าพันสองอยู่เหมือนกันไหมโอเคค่ะ damage แกว่งนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นเราคิดว่าทวิสลีเนี่ยเราจะกดก็ก็ได้เนาะ skill หรือไม่กดก็ได้เช่นกันนะคะแล้วก็อยู่ที่ว่าติดคิหรือเปล่าด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าเซฟจะไปหา top ที่มันท็อปปิ้งที่มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะไปเพิ่ม cri มากกว่านี้นะคะเพราะความเร็วโจมตีเนี่ยทะลุทะลวงแล้วนะคะทุกคนอ่านะคะอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเซฟลองหาท็อปปิ้งแล้วลองเปลี่ยนให้ทุกคนดูดีกว่าว่ามันมีผลมากแค่ไหนสำหรับความเร็วโจมตีนะคะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้เซฟนะคะลดในส่วนของความเร็วโจมตีนะคะของท็อปปิ้งลดลงเนาะแล้วก็ไปเพิ่มในส่วนของพลังโจมตีนะคะกับตัวของอ่าอัตรา cri นะคะมากขึ้นเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่านะคะ buff ที่ได้รับเนี่ยจะได้รับถูกตัวแบบที่เราต้องการหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไง อ่ะโอเคค่ะผ้าคลุมนะคะได้รับตามที่เซฟบอกจริงด้วยเนาะก็คือไม่ได้ซีแค่ท็อปปิ้งอย่างเดียวนะคะคือรวมบิสกิตด้วยมันก็ยังได้รับ buff เหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า damage เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนาะ
클라이맥스입니다.
อันนี้นะคะก็จะเป็น damage นะคะของเทวทูตนะคะที่ลองปรับเปลี่ยนท็อปปิ้งเนาะลดความเร็วโจมตีลงแล้วไปเพิ่มอัตรา cri หรือเพิ่มพลังโจมตีนะคะรู้สึกว่า damage มันแกว่งเนาะนะคะอยู่ที่ล้านอ่าหนึ่งพันล้านกว่าๆนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็กลับไปใช้ความเร็วโจมตีเหมือนเดิมกันเถอะนะคะทุกคนว่ามังกรเนี่ยเดี๋ยวขอไปแกะนะคะในส่วนของโซนิกกันก่อนเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่าไอดีนี้ถ้าจำไม่ผิดไม่แน่ใจโซนิกมีไหมเหมือนจะมีโซนิกนะคะแต่ว่ากี่ดาวเนี่ยสิทุกคนอ่ะสองดาวนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าโซนิกสองดาวเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่านะคะสำหรับทีมที่ตีบอส มังกรกิวนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็แนะนำว่านะคะเพิ่มความเร็วโจมตีไปเลยสำหรับตัวของแคมเมเร่นะคะทุกคนแล้วก็เพิ่มครินะคะแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มให้ได้ถ้าเอ่อท็อปปิ้งเรามีนะคะหรือถ้าเกิด buff จากบิสกิตเนี่ยก็เน้นความเร็วโจมตีไปได้เลยนะคะสำหรับการตีบอสกิลนั่นเองนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะนะคะแล้วก็อย่าลืมทำแคนดี้มัดแลนด์ด้วยล่ะนะคะไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย